มีเกมรอบนึง
มันไปเชื่อมกับไอ้นี่แน่เลย
โอ้
กาออกเลย มันเดี๋ยวออกไปเชื่อมบน Discord เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มีเกมรอบนึง
โอเคมันไปเชื่อมกับไอ้นี่แน่เลย เดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้พี่โบ๊ทดูก่อน ไหม
โอ้
กาออกไหม มันเดี๋ยวออกไปเชื่อมบน Discord เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมลิงก์มันมีแค่นี้เลย <laughs> เดี๋ยวพี่โบ๊ทลองดูเข้าไปดูลิงก์ก่อน
ไหนลิงก์
นี่นี่นี่ เดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้พี่โบ๊ทดูก่อน
วิดีโอรับชมไม่ได้
นะรับชมไม่ได้
อืม ไหนเนี่ยยังไม่ได้ stream เลยนี่
ทำไมลิงก์มันมีแค่นี้
มึงคิดไงว่าบอลรอบรอบตัดใจ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไป
ตัวเทีย
ต้องไปที่ control room ก่อน
กูกำลังจอยเข้าไปหมด
กูกำลังวิ่งกลับไปลานจอดรถแต่ไม่รู้วิ่งวิ่ง
ชมไม่ได้
ไปจะถึงมึงน่าจะถึงก่อนแล้วน่าจะเข้าเกมเสร็จแล้วแหละ
ไอ้นี่พี่โบ๊ทมันมันล็อกมันล็อกความเป็นส่วนตัวไว้
วิ่ง วิ่งทางแล้ว
อ่ะพี่โบ๊ทลองลองเข้า
มึงคิดไงว่าบอลรอบรอบตัดใจ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไป
ตัวเทีย
ต้องไปที่ control room
ใจ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น
นี่ไงได้แล้วนี่
ตัวเทีย
มัน
โอ้ยอีโวกูไอ้สัตว์กระโดดข้ามหัวรถรถรถ เอ็ม พี ซี
ได้
ก็ได้แล้ว
กูกำลังจอยเข้าไปหมด
ได้แล้วได้แล้ว
แรงไงมันมันแรง
เหมือน
วิ่งอยู่เมื่อกี้กระโดดตอนสองแสนห้ามันจะถึงมึงน่าจะถึงก่อนแล้ว
เหมือนมันเต็มหน้าจอนะ
อีโวเก้าแรงกว่าอีโวเจ็ดเอ้ยอีโวหกเลย เก่งว่ามาเพิ่มทั้งสิบตัว
ทางแล้วแต่รถกูเครื่องเต็ม เกียร์สุดน่าจะได้กูได้จะได้เรื่องเกียร์
เออได้กี่
กูเหี้ยกูกระโดดชนกูกระโดดชนทะลุป้ายไปเลย
ได้แล้วนี่
เดี๋ยวพี่โบ๊ทต้องรอดู
เนี่ยมันแ
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าจอ
อีโวกูไอ้สัตว์กระโดดข้ามหัวรถรถรถ เอ็ม พี ซี
ก็ได้แล้ว
แรงไงมันแรง
วิ่งอยู่เมื่อกี้กระโดดตอนสองแสนห้ามันจะถึงมึงน่าจะ
อีโวเก้าแรงกว่าอีโวเจ็ดอีโวเก้าแรงกว่าอีโวเจ็ดอีโวมามาเพิ่มทั้งสิบตัวเก่งว่ามาเพิ่มทั้งสิบตัว
แต่รถกูเครื่องเต็ม เกียร์สุดน่าจะได้กูได้จะได้เรื่องเกียร์
เออได้กี่เกียร์
กูเหี้ยกูกระโดดชนกูกระโดดชนทะลุป้ายไปเลย
พี่โบ๊ทต้องรอดู
เนี่ยมันแ
เดี๋ยวหน้า
อีโวกูไอ้สัตว์กระโดดข้ามหัวรถรถรถ เอ็ม พี ซี
ได้ไหมพี่โบ๊ทไปได้แล้ว
ได้อยู่เนี่ยก็ดูอยู่
ตอนสองแสนห้า
อ๋ออันนี้เอาพี่โบ๊ทย้ายมาในช่อง
เจ็ดอีโวมาเพิ่มทั้งสิบตัว
อ่ะแล้วทำไมยังได้ยินเสียงพรอยู่
แต่รถกูเครื่องเต็ม
ก็มัน delay ไงมันยัง delay อยู่
น่าจะได้กูได้จะได้เรื่องเกียร์
delay ในคลิปใช่ไหม
กูเหี้ยกูกระโดดกูกระโดดชนทะลุป้ายไปเลย
เดี๋ยวบางทีมันจะเหลือครึ่งจอพี่โบ๊ทผมเคยลอง stream ไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยแหละหน้าจอมันจะเหลือครึ่งเดียว
ใช่หรอวะของพี่ไม่เคยนะพี่ไม่เป็นไร
อันนี้เอาพี่โบ๊ท ของพี่ยังยังเต็มหน้าจออยู่ใช่ไหม
ยังเต็มหน้าจอ
ใช่ใช่ทีแรกมันเต็มหน้าจอนั่นแหละ
ก็มัน delay ไงก็มัน delay ไงมันเลย delay
ใช่ พอ stream ไปสักพักมันจะเขียนว่าผมอ่ะใช้ความละเอียดหน้าจอที่หนึ่งสี่สี่แปดอะไรสักอย่างเคยลอง stream ไปประมาณ
ก็ปรับมันต้องปรับที่เกมเลยทั้งนั้นอะ
ใช่ตัวเกมมัน
แต่ว่าของพี่ไม่เคยนะตอนนี้ lag ไหม
ดูไม่ lag นะของผมมันลื่นอยู่แล้วหน้าจออยู่ใช่ไหม
ยังเต็มหน้าจอ
ใช่ใช่ทีแรกมันเต็มหน้าจอนั่นแหละ ไม่ครับมันไม่มีนี่นะพี่บอสมันมีแต่ full screen เลย พอ stream ไปสักพักมันจะเขียนว่าใช่ใช่ผมว่าใช้ความละเอียดหน้าจอที่หนึ่งนี่ไอดีแท้
อ๋อ ก็ปรับมันต้องปรับที่เกมปรับมันต้องปรับที่เกมเลยทั้งนั้นอะ
ใช่ใช่ไม่ครับมันมันไม่มีความละเอียดไงเพราะว่ามันใช้
ตอนนี้แหลกไหม
ซี พี ยู ไม่ lag ไม่ lag พี่บอส
อืม
ใช่สิ่งเดียวที่จะทำให้ Minecraft lag ได้ก็คือ mod ไม่ครับมันแล้วก็ระเบิด ที เอ็น ที แต่ full screen เลย พอ stream ไปสักพักมันจะเขียนว่าใช่ใช่ว่าใช้ความละเอียดหน้าจอที่หนึ่งนี่ไอดีแท้
อ๋อ น้องก็กด ไอ้นี่ไว้ดิ
โอ้โห
เข้าไอ้ไปไปที่หน้า YouTube ของน้องอ่ะกดปิด
ไม่ครับมัน
เสียงไอ้นี่ไว้
ไม่มีความละเอียดไงเออใช่
stop เสียงไอ้นี่ไว้
ลืมเลยไม่ lag พี่บอส
เออมันก็สะท้อนดิ
สิ่ง ได้ปะได้ปะหายัง ไม่มีใครเข้ามาดูได้แหละ
มันรอมัน delay อยู่มัน
<laughs>
delay อยู่
โอ้โหสลามไหมก็โอ้โหตีโคตรแรง เป็นริมูรุปะเนี่ยญาติริมูรุ
แล้ว แล้วมันก็ยืนให้มันตีห่าม
ญาติริมูรุ
อ๋อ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 ไปไปที่หน้า YouTube ของน้องอ่ะกดปิดเสียงไอ้นี่ไว้ stop เสียงไอ้นี่ไว้
มันเป็น mod ไงพี่โบ๊ทมันเลยมีสสลามแบบนี้มัน
อ๋อมันเป็น mod ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมัน delay อยู่มัน delay อยู่
แต่ว่าของผมเล่นละลื่นนะไม่ไม่ lag
แล้วมันก็ยืนให้มันตีห่าม
ใช่ frame rate ผมอยู่ที่เนี่ยประมาณ เนี่ยประมาณหกสิบเจ็ดสิบมันขึ้นลงอยู่ประมาณนี้แหละพี่โบ๊ท
อ๋อ
ใช่
พี่ของพี่ frame rate เหลือสามสิบแต่ frame rate เกมยังอยู่ที่หกสิบ
อ๋ออันนี้เป็น mod
มันมัน มันเป็นที่หน้าจอของพี่อ่ะมันเป็นที่จอของพี่ที่รับ
ใช่ใช่
frame rate เพียงแค่หกสิบไง
อ๋อ คุณสลามเพียบเลย
ตีอ่ะ
เอื้อตาย อันนี้มาทดสอบระบบอีกรอบไงพี่โบ๊ทวันนั้นนะผมลอง stream ไปชั่วโมงหนึ่งใช่ปะแล้วผมลืมดู
frame rate เหลือสามสิบแต่ frame rate เกมยังอยู่ที่หกสิบ
อืม
มันมัน มันเป็นที่หน้าจอของพี่อ่ะมันเป็นที่จอของพี่ที่รับ frame rate เพียงแค่หกสิบ
อ๋อ ถ้า frame rate ตอนอัดใช่ไหมมันจะอยู่ที่ประมาณห้าเก้าหกสิบของผมจะอยู่ประมาณนี้ถ้าอัดนะ
อืม
ถ้าถ้าไม่อัดก็ขึ้นไปประมาณเยอะอยู่ เห็นปะโปรดตรวจสอบรายละเอียดวิดีโอของท่าน พี่โบ๊ทไม่น่าเห็นนะ แต่ของผมมันจะขึ้นว่า โปรดตรวจสอบวิดีโอของท่านความละเอียดปัจจุบันคือสองเอาง่ายๆก็คือมันบอกว่าผมเปิด ทู เค หรือไงเนี่ยแหละ ผมก็งง คือตอนผมเปิด Action อะผมตั้งค่าไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหม แต่เนี้ยมันเขียนว่า
อืม
สองศูนย์เจ็ดสองคูณหนึ่งแปดเอ่อหนึ่งศูนย์แปดศูนย์มั้ยใช่ปะประมาณ ทู เค ไหม หรือว่าประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ
โอ้ก็ ทู เค ทู เค มันสองพันกว่าไม่ใช่เหรอ
สองพันเจ็ดสิบสองคูณหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์แปดศูนย์
ของเราต้องใช้หนึ่งเก้าสองศูนย์
หนึ่งเก้าสองศูนย์เหรอ
หนึ่งเก้าแปดศูนย์
ต้อง
หนึ่งเก้าแปดศูนย์ x หนึ่งศูนย์แปดศูนย์
อืม เดี๋ยวผมลอง
หนึ่งเก้าสองศูนย์ x
เดี๋ยวผมลองปรับ
อ๋อ
อ่าบิต
ศูนย์
bitrate ลงเหลือห้า
โอ้ ทู เค ทู เค มันสองพันกว่าไม่ใช่เหรอ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับ bitrate เหลือห้า millisec
ของเราต้องใช้หนึ่งเก้าสองศูนย์
อันนี้มันมีให้เลือกแค่ดิพี่โบ๊ท
แปดศูนย์
อ่าเจ็ดสองศูนย์ พี หนึ่งแปดศูนย์ พี หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี มีแค่นี้เลย
หนึ่งเก้าสองเหรอ
ใช่ใช่ไม่มีอย่างอื่น
ลองไปใช้ โอ บี เอส ดิ
อืม โอ บี เอส ผมใช้แล้ว cursor เมาส์มันหาย
ลองดูใหม่อีกรอบลบทิ้งหรือยังล่ะ
ลบแล้วลบแล้ว ลบแล้วลองใหม่
อ๋อ ไม่ต้องเอาเสียเวลา
อัตรา bitrate ปัจจุบันของท่านคือ อ่า มัน มันบอกว่าให้ผมปรับ bitrate ให้ถึง สี่พันห้าร้อย เค บี พี เอสในการ stream
ลองไปใช้ โอบี เอส ดิ อืมลองดูใหม่อีกรอบลบทิ้งหรือยังล่ะอันนี้ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้ละเพราะว่าพี่ไม่เคยใช้โปรแกรมของน้องพี่ใช้แต่ โอบีเอส
ใช่ใช่
ไง
แต่ตอนนี้มันเต็มจออยู่ใช่ไหมพี่โบ๊ท
เต็มจอยังอยู่ที่เต็มจออยู่เลย
เออ แปลก
เหมือนเหมือนน้องพักหน้าจออยู่อะตอนเนี้ยมันค้างเลย
ใช่ใช่มัน โปรแกรมนี้คือพักหน้าจอปุ๊บ มันจะนี่เลย
แต่ไม่อาจจะตัวเกมจะค้างเหมือนกันแหละเหมือนกันโอ
อืม
บี เอส แหละเพราะว่าพี่ไม่ใช่ใช้โปรแกรมของน้องพี่ใช้แต่
ใช่ใช่
โอ บี เอส
แล้วเสียงมัน delay ได้ไง ผมไม่ได้เปิดเสียงนะเนี่ย
เต็มจออยู่ที่เต็มจอเลย
ได้ได้
เหมือนน้องพักหน้าจออยู่อะตอนนี้มันค้างเลย
เสียงพี่โบ๊ท delay
ดีเลยก็ใช่อยู่มันขึ้นอยู่กับ stream ไง stream เรา
อืม
เน็ตมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นไง
อ่า ผมปรับให้มัน delay นี่ด้วยแหละ เพราะว่าเวลานั่นแล้วคนถ้าคนมันก็เลยนะ คนมันพิมพ์เยอะๆหรืออะไรเงี้ย มันจะได้ไม่ปึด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  เหมือนคนดูเยอะครับ
เหมือนคนดูเยอะ
เนี่ย
พูดมาเหมือนกับคนดูเยอะ
ใช่ใช่คนดูเยอะเลย จริงๆอยากไลฟ์แล้วก็เล่นไปเลยนะมัน ผมว่ามันหนุกกว่าเยอะเลยอ่ะ อ่า คือมันนั่งอัดมันก็หนุกอีกแบบแหละแต่มันใช้เวลาตัดไง แต่นี่คือเรา stream ไปเลยแม่งสองชั่วโมงอ่ะนั่งดูกันตาแฉะเลย
พูดมาเหมือนกับคนดูเยอะ
อืม อยากไลฟ์ก็เล่นไปเลย ว่ามันหนุกกว่าเยอะเลย อันนี้ผมว่าจะกำลังจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ด้วยไงพี่โบ๊ทเพราะว่าผม world ที่แล้วผมตายไงผมเล่นแบบ hardcore เอา เดี๋ยวพี่โบ๊ทลองไปดูใน stream เก่าผมว่าพี่โบ๊ท มันจะมีเขียนว่า
อืม
stream เก่าอ่ะไอ มันพี่โบ๊ทไปดูพี่โบ๊ทจะรู้เลยมันแบบ หน้าจอมันหายไปครึ่งหนึ่งอ่ะ เนี่ยอันที่ผมบอกอ่ะ
อืม
อืม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ดู เดี๋ยวนะ
ต้องไปตั้งค่า auto อะไรไว้ดีกว่า
ไม่นะมันปรับของมันเอง ช่อง อ่าพี่โบ๊ทเห็นที่ไปเขียนทดสอบระบบอันที่สองป่ะอันนี้ไลฟ์สดอยู่ใช่ป่ะ พี่โบ๊ทลองไปดูดูอีกอันหนึ่งอันที่สองอ่ะอันเมื่อวาน
ใช่ อ๋อมีน้องอัดเมื่อวานนี้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ผมลองดู ทีแรกมันเต็มจอพี่โบ๊ทพออัดไปเสร็จปุ๊บ
อ๋ออันเนี้ยเหรอทดสอบ
ใช่ใช่ใช่
สิบสี่นาที
อืม อ่า โอเค
ทำไมจอมันเหลือไอ้เนี่ย
ใช่ไหมจอมันเหลือนิดเดียว
จอมัน จอมันเหลือแค่พันสองเองมั้ง
เออไม่ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยจอมัน ไม่เท่ากับในคลิปนะซึ่งตอนนี้ยังไม่เป็นนะ ซึ่งเดี๋ยว ใช่จอมันไม่เท่ากัน เนี่ยขนาดเปิดเต็มจอแล้วเนี่ย จอยังหดเลย
จอจอมันเหลือแค่พันสอง
อ่า ส่วน โอ บี เอส เนี่ยผมไม่ใช่ลองรอบเดียวพี่โบ๊ทผมลองไปหลายรอบมาก ทั้งลบใหม่ ล้างทิ้งทั้งโฟลเดอร์ แล้วก็ลงใหม่ พออัด พอกดอัดปุ๊บ cursor เมาส์หาย
แสดงว่าน้องก็ตั้งค่าอะไรเปล่าตั้งค่า cursor เมาส์มันได้ดีหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ได้ยุ่งกับมันเลยพี่ คือโหลดมาปุ๊บใช้เลยอ่ะ แค่เพิ่มไมค์เพิ่มอะไรแค่นั้นเอง ไม่ได้ทำอีก แล้วมันก็จะมีบั๊กแปลกๆด้วยนะ คือไม่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ
อะไร
คือตอนนี้อ่ะบางเกมลงไม่ได้นะ ลงปุ๊บแล้วจอฟ้าเลย
ว่าน้องเป็นที่เครื่องน้องอะงั้น <laughs> มันเป็นที่
ใช่
Windows น้องก็แหละ
น่าจะเป็นบั๊กของ Windows ที่เพิ่งอัปเดตมั้งพี่ ผมไม่แน่ใจว่ามันอัพให้ดีขึ้นหรือว่ามัน
อัพให้
เออ
ต่ำลง
อัพให้ต่ำลง เพราะก่อนที่จะเป็นอัพล่าสุดเนี้ยไม่เป็นนะ จะลงอะไรก็ได้อ่ะ
ของพี่มันเป็น Windows แท้นะของพี่มันไม่ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะ
อืมของผมก็ Windows แท้
เป็นที่ Windows น้องแล้วแหละ
น่าจะ
แต่ของพี่เคยอยู่นะ Windows Windows ของพี่อะเมื่อก่อนอะคือลง driver การ์ดจอไม่ได้ต้องใช้ driver การ์ดจอเวอร์ชันเก่า
อ๋อ
ทีเนี้ยเครื่องแม่งชอบมีปัญหาเครื่องมันชอบแบบค้างไปเลยค้างแล้วก็นี่ไม่ได้คือค้างค้างทั้งเมาส์ค้างทั้งไอ้นี่เลย
ใช่
เหมือนการ์ดจอเจ๊งอะ
อืม
เมื่อก่อนอะ
<laughs> เอาจริงว่าผมเล่น Minecraft มาเนี่ย
ของพี่เคยอยู่นะ
คือ
Windows Windows พี่เมื่อก่อนอะคือ
เป็น เป็นขอเชื่อไหมพี่โบ๊ทถ้าพี่โบ๊ทเห็นผมเล่นนะ
ลง driver
ผมบอกเลย world ที่ผมชอบสุ่มได้นะ
เก่าเวอร์ชัน
คือเกาะกลางทะเลไม่ก็ป่า dark oak พี่
ชอบมีปัญหาเครื่องมันชอบแบบค้างไปเลยค้างแล้วก็นี่ไม่ได้คือค้างทั้งเมาส์ค้างทั้งไอ้นี่เลย
มันแกล้งกันอะอืม
hardcore ไง เมื่อก่อน
ใช่ฮัด hardcore ตายแล้วตายเลยตายแล้วลบ world ทิ้งอย่างเดียว
พี่เคยอยู่ Windows
ไม่รู้ใครเลย
ผมเล่นนะผมบอกเลย world ที่ผมชอบสุ่มได้นะ คือเกาะกลางทะเลไม่ก็ป่า dark oak ชอบมีปัญหาเครื่องมันชอบแบบค้างไปเลยค้างแล้ว
ไอคนที่พี่โบ๊ทแนะนำผมอะเขาเล่นตัวเถื่อนพี่โบ๊ทผมเลยเล่นกับเขาไม่ได้
อ๋อเออพี่ก็เห็นอยู่เขาเล่นตัวเทียม
ใช่ ใช่ใช่ คือไฟล์มันจะทับกันพี่ที่ผมไม่โหลดตัวเถื่อนมาเล่นกับเขาเพราะว่า คือสมมุติไฟล์ที่เราอัดคลิปไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราไปลงตัวเถื่อนอะไฟล์มันมีโอกาสทับกันไง
อืม
อืม ก็เลยไม่ได้แบบ ไปเล่นด้วยไง
เข้ามาเล่นกับเขาใช่ไหมเออพี่ก็เห็น
อืม ใช่ใช่
เขาเล่นตัวเทียม
ถ้าไฟล์มันไม่ทับกันก็จะเล่นอยู่นี่มีโอกาสไฟล์มาทับกัน
ไปแล้วนี้ใช่ไหมเราเราไปตัวเถื่อนอะไฟล์โอกาสครับ
ที่จริงอยู่บนเกาะนี้ก็ได้นี่ เออผมให้พี่ช่วยดูเฉยๆว่าตอนนี้หน้าจอมันยังเต็มอยู่เหมือนเดิมไหม
เต็มเต็มอยู่
เต็มใช่ไหม
อืม
เออไม่ไม่ไม่หดนะ เออไม่
ไม่หดไม่หด
ทำไมหนึ่งศูนย์หกศูนย์ พี มัน
พันหกเลยเหรอ
ฮะ
พันหกใช่ไหมจอพันหก ต้อง ของน้องมันต้องเทียบเท่ากับไอ้นี่น้อง ตอนนี้น้องเล่นเป็นอะไรจอ Windows หรือเป็นจอนี่อยู่
นะ
จอ Full Screen
เล่น full screen นะพี่
ถ้าเล่น Full Screen ก็แปลว่าเป็นจอหนึ่งเก้าสองศูนย์ เพราะว่าจอน้องมันรับหนึ่งเก้าสองศูนย์ใช่ไหมล่ะ
อืม
พันหกนะจอพันหก ต้อง
น้องก็ต้องตั้งค่าให้เป็นหนึ่งเก้าสองศูนย์
เท่ากับ ตอนนี้น้องเล่นเป็นอะไรจอ Windows หรือเป็นจอนี่
เดี๋ยวดู
จอ Full Screen
ไม่ขึ้นนะพี่โบ๊ท
นี่ไง
ถ้าเล่น Full Screen ก็แปลว่าเป็นจอหนึ่งเก้าสองศูนย์
อืม delay นิดหน่อย
เพราะว่าจอน้องมันรับหนึ่งเก้าสองศูนย์ใช่ไหมล่ะ น้องก็ต้องตั้งค่าเป็นหนึ่งเก้าสองศูนย์
เดี๋ยวผมปรับเขาบอกให้ผมปรับ bitrate ขึ้นไปอีกเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อนี่ไงพี่โบ๊ทไอตัว widget อะที่มันบอกว่า ความละเอียดผมไม่เหมาะสมอะ มันเหมือนบังคับให้ผมเปิดเปิดคืออะไรนะเปิดที่มันแนะนำไง พอเปิดที่นั่นแนะนำปุ๊บอะ จอมันก็หายไปครึ่งหนึ่ง
เพื่อให้เกมไม่แหลกมั้ง
น่าจะใช่นะพี่โบ๊ท
ตัวเจ็ดอะที่มันบอกว่า ความละเอียดไม่เหมาะสม
อ่ะทีนี้ก็ไม่แหลกนะ
เปิดที่มันแนะนำพอเปิดที่มันแนะนำปุ๊บอะ จอมันก็หายไปครึ่ง
frame rate มัน อยู่ที่สี่สิบแปดแล้วตอนนี้ แต่ว่ายังเล่นลื่นอยู่นะ บางครั้งบางทีถ้าถ้าเล่นแบบไม่เนี่ยพี่โบ๊ทมันก็จะ ขึ้นไปถ้าเล่นแบบไม่ stream หรือไม่อัดน้ำบางทีขึ้นไปสองร้อยมั่ง ร้อยกว่ามั่ง
อย่างนั้นแหละ
อืม ไม่หรอกที่ผมอยากเล่นไลฟ์สดเพราะว่า เวลาคนดูจะได้ดูยาวๆเลยไง
อืม
อืม
ใครบางทีมันก็ไม่มานั่งดูอย่างเงี้ยมันดูอย่างอื่นแทน
อืม
แต่มันมาดูย้อนหลังของเราได้
ใช่
ก็ดีอยู่
ไม่ไงเวลาเล่นผมน้อยด้วยไง มันก็เลยแบบอยาก live stream มากกว่าไง
อืม
อ่า จริงๆมันมีอีกแอปหนึ่งด้วยนะ ผมเคยใช้อยู่ แต่ว่า
ต้องดู
แอปนั้นต้องใช้ไมค์แยกจะดีกว่าพี่โบท
แต่มันมาดูย้อนหลังของเราได้ของพี่ก็ใหม่แยกนะทำไมอ่ะ
ใช่ มัน มันเป็นของ อะไรนะ Gamer Master หรือสักอย่างเนี่ยแหละ มันเป็นแอป แอป เขาเรียกอะไรนะ มันจะเป็นแอปคล้ายๆ คล้ายๆ Twitch แต่ว่าหน้าตามันจะต่างกันนิดหน่อย ซึ่งอันนั้นอะปัญหาน้อยกว่า Action แต่ว่า เสียงมันเสียงรบเสียงรบกวนมันเข้าเยอะอะไม่รู้ว่าแอปมันปรับไม่ได้หรือเปล่าไงไม่รู้
น่าจะปรับได้มั้งของพี่ยังปรับได้ โอ บี เอส อ่ะ ของน้องก็ได้จะปรับได้เหมือนกันอะ
ใช่ โอ บี เอส มันละเอียดนะ
อืม
ใช่ เดี๋ยวพาพี่โบ๊ทไปดูประภาคารใต้น้ำ
ไปมันเหมือน jungle ใช่ไหมล่ะอยู่ข้างในอะ
อืม
มันมีของอะของอยู่ข้างในอะพี่ก็เคยเล่นอยู่เมื่อก่อนปรับได้ของพี่ยังปรับได้ โอ บี เอส อะ น้องก็ได้จะปรับได้เหมือนกันอะ
โอเคครับ ได้อะไรมาเอ่ย โอเค
แล้วก็มีของข้างในใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่มันมีของข้างใน
ไปมันเหมือน jungle ใช่ไหมล่ะอยู่ข้างใน มันมีของอะของอยู่ข้างในอะพี่ก็เคยเล่นอยู่เมื่อก่อนปรับได้พี่ยังปรับได้ โอ บี เอส อะ
อืมฮึ
น้องก็ได้ปรับได้เหมือนกัน ไม่โดนตัวอะไรตีอ่ะ
ไม่มีตัวอะไรนะพี่ตอนเนี้ย หลังจากเนี้ยแหละมีโอกาสตายสูง เนี่ย
ทำไมอ่ะ ก็มีของข้างในใช่ไหมล่ะไป
ฮะ ไอ้นี่มันเยอะผมลง
เป็น
monster โหดโหดมา อันนี้ผมทดสอบเฉยๆไง ถ้าผมเล่นจริงผมสร้างบ้านแล้วป่านนี้ <laughs> เอาไปขี่เรือเล่นเฉยๆ จะดูว่า Steam มันมีปัญหาหรือเปล่า แต่จริงถ้าเราอยู่ในน้ำมันก็ทำอะไรเราไม่ได้
มีแล้วมั้ง
ยกเว้นจะมีตัวอะไรแปลก
อ๋อ น้องพุ่งได้ด้วยเหรอ
ๆ ใส่ accessory อันเนี้ย มันก็เลย พุ่งได้สามครั้ง แล้วก็ cooldown เฮ้ยมีโลมาด้วยอะ ไหน นี่ยะเมืองใต้น้ำ เนี่ยพี่ถ้าเราเจอโลมาอย่างเงี้ย มันจะช่วยให้เราว่ายน้ำเร็ว นี่โลมา ไม่มีฉลาม
เนี่ยลงมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอ้เบิกพวกเนี้ยนะ
เนี่ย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 โลมา dolphin โอ้
เมืองใต้น้
โอเค นี่เห็นไหม
ำเนี่ยมา
จะว่ายน้ำจะว่ายน้ำเร็ว <laughs> อันนี้เป็นการเดียนเห็นเห็นไอ้ตัว เห็นตัว
อ๋อเนี่ยเหรอ
เห็นไอ้ตัวคล้ายปลาปักเป้าอะอันนั้นคือการเดียน
เออนี่แหละที่โดนแต่พี่โดนไอเนี่ยฆ่าตายบ่อย
<laughs> เมืองใต้น้ำส่วนใหญ่เขาก็มาหาพวกสปองอะพี่พวกฟองน้ำอะไรเงี้ย
อืม โดดเลย
เรามีแดดเรามีแดดเรา
เออนี่แหละ
ไปไป
พี่โดนแต่พี่โดนไอเนี่ยฆ่าตายบ่อย
ยังไงก็ตายพี่เพราะว่ามาในนี้ต้องมี เขาเรียกอะไรต้องมียาหายใจใต้น้ำ เอื้อ
ไอ้บอสบอสมันเคยทำให้พี่อยู่ เออเล่นกับไอ้พวกไอ้บอสเล่นกับพวกไอ้
<laughs> อืม
สนุกอยู่
ใช่เฮ้ยเราเป็นผีแล้วเราก็จะสามารถสำรวจใต้น้ำได้ง่าย
พี่โดนไอเนี่ย
เนี่ยป่ะพี่โบ๊ทคือเล่น hardcore ปุ๊บพอตายมันจะเป็นอย่างนี้เลยสภาพอะ คือเล่นใหม่ไม่ได้นะต้องเริ่มเริ่มเวอร์ใหม่
อ๋อเนี่ยมันดีเลยอยู่
อืม
ไอ้บอสบอสมันเคยทำให้พี่อยู่
อืม
เออเล่นกับไอ้พวกไอ้บอสเล่นกับพวกไอ้สนุกอยู่
อืม
นี่เหรอ
ฮะ เป็นผีแล้วไงพี่ผมเลยมุดใต้ดินได้
มันดีเลยอยู่ มันชุบกันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เล่น hardcore ตายแล้วตายเลย ถ้าพี่เล่นกับเพื่อนถ้าเพื่อนพี่ตายก็ชุบไม่ได้ถ้าโหมดธรรมดาก็เดี๋ยวมันก็เกิดเอง
นี่เหรอ
map พังเรียบร้อย เดี๋ยวผมทดสอบระบบแค่นี้ก่อนพี่บด
อืม มันชุบกันไม่ได้ใช่ไหม
เออ หน้าจอเต็มใช่ไหมพี่บดเดี๋ยว
ภาพจอเต็ม
เฮ้ย
ถ้าพี่เล่นกับเพื่อน ตายก็ได้ถ้าโหมดธรรมดาก็เดี๋ยวก็เกิด
เดี๋ยวผ